เรื่องนำดงเซ็ง
น้องชายของฉัน
ณครอบครัวที่อบอุ่นแห่งหนึ่ง ประกอบประกอบด้วย
อัปป่าพ่อ
อัมมาแม่
และผมโทมินจุน ลูกชายคนเดียวของบ้านหลังนี้ ไม่ว่าอะไรในบ้านก็ตามพ่อแม่ก็จะให้ผมทุกๆอย่าง สิ่งที่ผมชอบนะเหรอผมชอบเตะบอล นอกจากนี้ ผมก็ยังชอบที่จะเล่นเปียโน และสิ่งสุดท้ายที่ผมชอบมากที่สุด นั่นก็คือ ผมชอบแข่งรถ
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ลูกระนาด แบก แต่ต่อมาวันหนึ่งณบ้านโทมินจุน พ่อก็ได้รับบุตรบุญธรรมมาเลี้ยง
ฮะ
สวัสดีครับ ผมคิมทันครับ หรือเรียกว่า ทันนี่ก็ได้นะฮะ ทันนี่อ่ะชอบที่สุดเลยนะคือการแต่งหน้า โอเคครับ ขอดูกระจกแป๊บหนึ่งนะ ปากดูซีดๆไปอ่ะขอเติมปากนิดนึง
จังเลยใช่ไหม
แก้มก็ดูเบาๆไปอ่ะขอเติมแก้วหน่อยนะ
ปวกจังเลย
ฮะ ปลวกจังเลย นอกจากนี้อ่ะ ทันนี่อ่ะก็ยังชอบเต้นด้วย
โอ้ my boy โอ้ my boy baby ตะตะระตะระตะระตะตาตะตะตะระตา ขณะนี้เวลาแปดนาฬิกา
ไม่ใช่
โทมินจุนโกรธ แกไม่ใช่น้องชายของฉัน
โอเค
แปลว่า
ขณะนี้แปดนาฬิกา
ธงชาติและเพลงชาติเกาหลีเป็นสัญลักษณ์แสดงความเป็นเกาหลี
ตัดตะระระตัดขีโยมิตัดตะระระตัดขีโยมิตัดตะระระตัดขีโยมิขีโยมิขีโยมิ
ทุบิจุน
ได้ข่าวว่าน้องชายของแกเป็นตุ๊ดเหรอ
น้องชายของนายเป็นตุ๊ดเหรอ
คิมทัน แกทำให้ฉันต้องเป็นแบบนี้เพราะแกคนเดียว
หลังจากนั้นเขาก็คิดที่จะแกล้งน้องตลอดเวลา
โหดอกไม้สวยจังเลย
โอ๊ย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  โอ๊ย น่าเบื่อ ไปหาแฟนดีกว่า
ทุก ทุกวันพ่อได้มอบหมายงานให้ทั้งสองช่วยกันทำงานบ้านแต่มีเพียงคิมทันทำงานแต่เพียงผู้เดียว
เนี่ยทำอยู่คนเดียวเลยทำทุกวัน
ทำคนเดียวทำคนเดียวทำคนเดียว
สงสัยพี่โทอ่ะต้องไปเที่ยวกับแฟนแน่เลย
สวนสวน
โซทาวเวอร์
ฉัน ชอนจองอี ฉันเป็นแฟนของพี่โทมินจุน
ชอนซงยี
โทมินจุน โอปป้าเราเลิกกันเถอะ
เว้ย
ฉันเลิกไม่ได้อ่ะ น้องชายของพี่เป็นตุ๊ด
คือเด้
ฉันไปก่อนนะฉันหนาว
ชอนซงยี แกอีกแล้ว คิมทันแกทำให้ชีวิตของฉันต้องพังเพราะแกคนเดียว
ด้วยความโศกเศร้าและเสียใจเขาจึงไปกินเหล้ากลับบ้านดึกดื่นทุกคืน
อ้าวเกล้า ชนแก้วลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้น
แต่แล้วคืนหนึ่งน้องสังหรณ์ไม่ดีจึงมาหาพี่ที่ผับ
ตืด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  ด้วยความโชคไม่ดี วันนั้นก็เกิดเรื่องขึ้น คิดว่าหล่อนักเหรอเท่นักใช่ไหม อืออืออือ
เฮ้ยทำไงดีทำไงดี ตบเลย ตบเลย พี่โทเป็นไงบ้างอ่ะ
โอ้คิมทัน พี่ขอบคุณนายมากนะ พี่ขอโทษนายด้วยสำหรับเรื่องที่ผ่านๆมา แล้วนี้ พี่ไม่เข้าใจแก พี่ขอโทษแกจริงๆ
ไม่เป็นไรกลับบ้านเรากันเถอะเนาะพี่
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แค่ยอมรับในความแตกต่างของคนอื่น และเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น เรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพราะคนเราต่างก็มีความเท่ากันทุกคน
คอมซานิดา ขอบคุณครับ